ตอนนี้ก็มาถึง station ต่อไปนะครับ จะมาเป็นการทดสอบการละลายนะครับ จะให้ดรกิ่งสาธิตให้ดูนะครับผม
ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะจะเป็นการทดสอบดูการละลายของสูตรตำรับนะคะในทุกๆล็อตที่เราผลิตค่ะ ขั้นตอนนะคะเราจะทำการละลายนะคะสูตรตำรับเบอรินต้าพลัสนะคะด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบค่ะนั่นก็คือสูตรตำรับเบอรินต้าพลัสนะคะหนึ่งส่วนละลายด้วยน้ำสิบส่วนค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะจับเวลานะคะว่าระยะเวลาที่ใช้ในการละลายนะคะสูตรตำรับเบอรินต้าพลัสนะคะต้องภายในหนึ่งนาทีค่ะ เรามาดูกันนะคะ ฮ่าแป๊บเดียวเห็นไหมคะว่าสูตรตำรับเบอรินต้าพลัสนะคะใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะไม่ถึงสามสิบวินาทีเลยนะคะสารนะคะก็จะละลายแล้วก็กระจายนะคะในตัวของน้ำจนหมดเลยนะคะ
เมื่อกี้ที่ผมสังเกตนี่เพียงห้าวินาทีเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าสูตรตำรับนะคะเราคัดเลือกสารสกัดนะที่มีขนาดโมเลกุลเล็กเป็นเกรดพรีเมียมแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีไฟอินฟราเรดนะคะจะส่งเสริมการละลายแล้วก็การดูดซึมของสารสกัดทุกๆตัวเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเบลินต้าพลัสจะดูดซึมได้ดีขนาดไหน สังเกตได้จากการละลายนะครับ ไม่ถึงห้าวินาทีผมเห็นถึงการละลายเลย ไม่มีตะกอนหลงเหลืออยู่เลยนะครับ